ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์นะครับผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกนะครับประจำวันที่ 16 มีนาคมพุทธศักราช 2568 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไปแต่เราจะใช้ไพ่พระศิวะมหาเทพมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นแล้วถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบาเราจะเน้นเฉพาะเรื่องของการงานการเงินความรักและก็เรื่องของปัญหาอุปสรรคนะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับก็จะมีดาวเจ้าเรือนการเงิน นะครับก็คือดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านไปสถิตนะครับอยู่ในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระนะครับไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับปัตตนิก็แปลว่าคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาคู่ของการเงินจะเกิดจากคู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สม <laughs> การเงินจะเกิดจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่เป็นแบบดาวพฤหัสก็คือเป็นแบบคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความพร้อมนะครับมีคุณธรรม นะจะส่งผลเนี่ยให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยสามารถซื้อมาขายไปนะครับประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะครับได้อย่างดีรวมทั้งการลงทุนการหา partner อะไรต่างๆเพราะดาวพฤหัสอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากในราศี นะครับมีเราเรียกว่าภพปุตตะนะครับซึ่งปุตตะก็แปลว่าการลงทุนการริเริ่มนั่นก็หมายความว่าถ้าเราหาคู่สัญญานะครับที่นะครับมีคุณภาพที่ดี มีศักยภาพที่ดีนะครับแล้วก็มีคุณธรรมมีธรรมาภิบาลหรืออะไรประมาณนี้นะก็เรื่องการเงินคุณจะปังปุริเยไปปุริยังเลยแต่ถ้าเกิดทางตรงกันข้ามเช่นบังเอิญคุณมีดาวพฤหัสเป็นกาลกินีคุณก็จะเจอคนขี้โกงเจอคนไม่มีคุณธรรมเจอคนหลอกแหลกนะครับอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพเนี่ยอยากจะแนะนำอะไรให้ชาวราศีพิจิกนะครับโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการเงินแบบปังปุริเยเปปุริยังกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะครับก็ได้ไพ่นะครับดาวพระอาทิตย์เนาะ นะครับนะ11เนี่ยเขาเรียกเป็นดาวนะครับทิฏฐินะครับพระอาทิตย์สองดวงเนี่ยเขาเรียกว่าทิฏฐิ นะครับอีโก้นะครับแล้วก็การถือตัวถือตนถือยศถือศักดิ์นะครับนะทีนี้ถามว่า เสียไหมเราก็ต้องดูก่อนว่าท่านมาจากภพเรือนอะไร สำหรับนะครับชาวราศีพิจิกเนี่ย นะดาวพระอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับแล้วการงานเนี่ยสองดวงนะครับนั่นหมายถึงว่าความตั้งใจในการทำงานนั่นหมายความว่าคุณจะประสบผลสำเร็จคุณจะต้องหาคู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่เป็นระดับหัวกะทินะครับเป็นระดับแบบเจ้าของกิจการเป็นระดับที่สามารถมีอำนาจตัดสินใจได้นะคนอื่นคัดค้านก็คัดค้านไปแต่คนนี้ฟันธงทีเดียวนะครับก็คือจบเพราะอะไรเพราะอาทิตย์2ดวงนั่นเองนะนั่นหมายถึงว่าการที่คุณจะตัดสินใจ ทำธุรกิจธุรกรรมการค้าอะไรยังไงกับใครก็สุดแท้แต่คุณต้องหาคนที่มีอำนาจบริหารจัดการนะครับสามารถรับผิดชอบนะครับโครงการโครงงานอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่มีการนะครับเป็นลักษณะแบบว่าเป็นทอดๆนะผ่านแผนกนี้ต้องไปแผนกโน้นแผนกโน้นต้องไปอะไรเงี้ยซึ่งหลายทอดเนี่ย มันก็เลยทำให้เสียค่าอะไรเยอะแยะไปหมดเลยพยายามหาคนที่มีอำนาจนะครับในการตัดสินใจเฉพาะเรื่องนั้นให้ได้ แล้วนะครับคุณจะสามารถประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินแบบดีเยี่ยมเลยนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับพยายามหาให้ได้นะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของความรัก ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าชาวราศีพิจิกเนี่ย เรื่องของความรักก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับเหตุผลเพราะว่าดาวพระศุกร์ นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับไปสถิตอยู่ในราศีมีน ซึ่งเจ้าเรือนราศีมีนก็ทำการแลกบ้านในวิชาโหราเราเรียกว่าอนุเกษตรสลับเรือนส่งผลให้ดาวพฤหัสเข้มแข็ง ส่งผลให้ดาวพระศุกร์เข้มแข็งแล้วดาวพระศุกร์ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับในราศีมีนเนี่ยเราจะเรียกว่าตำแหน่งมหาอุดมหาอุดก็แปลว่าถ้าสวยก็สวยแบบหยาดเยิ้มเลยอ่ะ นะถ้าดูดีก็ดูดีแบบโหแบบเห็นแล้วชอบเห็นแล้วรู้สึกดีเพราะดาวศุกร์เนี่ยนะครับเป็นดาวการเงินของโลกและเป็นดาวความรักของโลกเมื่อวันที่ดาวศุกร์ท่านได้ตำแหน่งมหาอุดอย่างนี้นะครับแล้วเข้มแข็งในลักษณะของการแลกบ้านนะครับเลยส่งผลให้ชาวนะครับราศีพิจิกหลายๆท่านนะครับก็จะเนื้อหอมนะฮะจะมีเสน่ห์มีคนมารุมรักรุมชอบนะครับถ้าเป็นคนโสดเนี่ย ก็จะมีคนที่ถูกสเปคนะครับถูกจริตถูกใจเข้ามาในช่วงนี้แล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีคุณธรรมเว้นแต่ว่าในพื้นดวงคุณเนี่ย นะครับมีดาวคู่ที่เสียอันนี้ก็จะมีปัญหาหรือคุณมีดาวพระศุกร์ปีนี้เป็นกาลกินีจรมันก็จะออกอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนปกตินะครับมีดาวคู่มิตรตั้งรับไม่ได้สัมพันธ์กาลกินีไม่มีอะไรมาตัดทอนเนี่ยก็บอกได้เลยว่า ชาวราศีพิจิกนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้แฟนสวยแฟนหล่อแฟนดูดีนะครับนะก็มีหลายๆคนที่เคยคบกันแล้วนะก็เป็นช่วงที่วางแผนจะทำให้แฟนเราไปศัลยกรรมนั่นเองนะในช่วงที่ดาวพระศุกร์อยู่ตำแหน่งเนี้ยสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยอยู่ตรงนี้ถึง125วันเนี่ยมีหลายท่านนะครับที่ไปศัลยกรรมให้แฟนตัวเองนะครับดูดีขึ้นในลักษณะต่างๆนะอันนี้เป็นอย่างนี้หลายหลายคนแล้วนะครับเพราะอะไรเพราะนะครับดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดก็แปลว่าอยากดูดี อยากสวยอยากหล่ออยากอะไรประมาณนี้ดูแลตัวเองนะครับประมาณนี้อ่ะก็ถือว่าดีนะครับถือว่าดีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรเกี่ยวเรื่องของความรัก นะครับ15นะครับ ก็เรื่องของความรักก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับนะก็คือมีการเข้าหากันนะครับเราดูจากไพ่มีการยกมือด้วยยกมือไหว้ความหมายก็คือการให้เกียรติกัน นะครับการนอบน้อมนะครับการให้อภัยการยอมรับนะครับแล้วก็เขาเรียกเห็นใจเข้าใจนะครับแล้วก็ไม่แบ่งในเรื่องของชนชาติวรรณะนะครับให้เกียรตินะครับเหมือนกับคนที่มีคุณธรรมอะไรประมาณนี้นะเรามาดูก่อนดาวคู่มิตรเนี่ยให้ผล 90-100% และอันนี้ถือว่าดีแล้วนะเป็นการการันตีว่าชาวราศีพิจิกคุณมีเกณฑ์นะครับที่จะมีคู่ครองที่ดีแล้วคู่ครองคุณมาจากไหนนะครับเนื่องจากว่าดาวอาทิตย์ ท่านมาจากราศีสิงห์ซึ่งราศีสิงห์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่แปลว่าการงานนะแล้วก็นะครับคุณมีเกณฑ์นะครับที่จะมีคู่หรือมีแฟนนะครับที่เกิดจากระบบงานเดียวกันสายงานเดียวกันแล้วจะมีความชื่นชมเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเพราะดาว1กับดาว5ท่านเป็นคู่มิตรกัน พร้อมที่จะช่วยเหลือส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะอันนี้ออกแนวประทับใจนะในความรู้ความสามารถประทับใจในความเอื้ออาทรประทับใจในสิ่งที่เหมือนแบบ ถูกจริตถูกสเปค นะครับแล้วดูออกเป็นแบบผู้ใหญ่ดูแบบมีองค์ความรู้มีความรู้สึกอบอุ่นนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกช่วงนี้ก็จะแพ้ทาง คนที่อบอุ่นนะครับคนที่สามารถปกป้องเราได้คนที่สามารถที่จะนะครับเป็นที่พึ่งพาเราได้นะครับนะช่วงนี้จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับก็นะครับพยายามหาคู่ที่เป็นลักษณะประมาณนี้คุณก็จะ ได้คู่ที่ดีนะครับและชีวิตคุณจะมีความสุขในช่วงนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นคู่ครองกันอยู่แล้วก็จะเป็นช่วงที่นะครับปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ได้แต่ว่าอยู่ในเหตุและผล นะครับนะก็จะทำให้ประสบผลสำเร็จเรื่องของความรักอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับอ่ะต่อไป นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรือนการงานกันนิดนึง นะครับชาวราศีพิจิกจะมีดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์นะครับตอนนี้ก็ไปสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีนะครับก็ไปสถิตนะครับอยู่ในราศีมีนนะครับเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะไปอยู่ในเรือนของปุตตะเป็นช่วงที่คุณเองนะครับนะมีความสุขคำว่าปุตตะแปลว่ามีความสุขนะครับแปลว่าสิ่งใหม่ๆแปลว่าการริเริ่มแปลว่ามีเป้าหมายนะครับ นะแล้วไปอยู่นะครับนะเขาเรียกว่ากัมมะไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยแสดงว่าคุณมีเป้าหมายในการทำงานนะครับคุณอยากจะไปที่ที่คุณมีความรู้สึกคุณสบายใจ คุณอยากจะไปหาที่ที่มีรายได้เสริมคุณอยากจะไปทำงานที่สามารถ ทำให้คุณพึงพอใจได้หลายๆอย่างบางคนก็ย้ายไปอยู่ใกล้บ้านนะครับบางคนก็นะครับมีความสุขกับการคิดผลิตภัณฑ์ใหม่บางคนก็มีการขยายสาขาอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็เป็นช่วงที่นะครับชาวราศีพิจิกนะครับจะมีความเจริญก้าวหน้าเติบโตนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานอย่างดีเยี่ยมนะอันนี้ก็ถือว่าแม่ดีจริงๆนะก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่นะครับนะองค์พ่อพระศิวะมหาเทพเนี่ยท่านอยากจะแนะนำนะครับอะไรกับชาวราศี นะครับพิจิกเกี่ยวเรื่องของการงานให้แบบปังปุริเยเปปุริยังเลยนะครับก็คือนะครับได้ไพ่อันนี้คือไพ่หน้าปกเลยนะไพ่หน้ากล่องไพ่กล่อง นะครับ94นะครับเราต้องรู้ก่อนว่าดาว9เนี่ยคืออะไรดาว9คือดาวความเชื่อดาวศรัทธานะครับดูมือองค์พ่อพระศิวะนะครับมีแสงออกจากมือ นั่นคือความหวัง ความหวังที่ออกมาจากมือก็คือความหวังที่เราทำเอง นะทีนี้เรามาดูต่อดาวพุธ ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอะไร ปรากฏว่า ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภผล ที่เราเรียกว่าราภะนะครับก็คือสรุปก็คือว่าการที่คุณจะประสบผลสำเร็จเรื่องของการงาน คุณจะต้องมีความหวังคุณจะต้องมีแสงสว่าง นะครับถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณก็ต้องมีแผนการที่แน่นอน มีเป้าหมายที่แน่นอนนะครับในช่วงไตรมาส1ไตรมาส2ไตรมาส3ไตรมาส4ทำอะไรยังไงมีการวางแผนให้ชัดเจนถ้าเป็นลักษณะของเราเป็นลูกน้องหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องเข้าไปหาหัวหน้าว่าเอาละช่วงของนะครับปีนี้นะครับนะบริษัทมีความคาดหวังอะไรศักยภาพผมพอจะช่วยเหลืออะไรองค์กรบริษัทได้หัวหน้าอยากให้ผมทำอะไรยังไงก็คือไปขันอาสาเลยนะครับดูจากภาพเมื่อกี้ก็คือมีแสงสว่างออกจากมือเกิดจากการทำ เกิดจากความตั้งใจนะครับถ้าเกิดคุณทำได้แบบนี้นะครับคุณก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมีการขันอาสามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีการช่วยเหลือนะครับจะทำให้วิถีชีวิตของคุณเนี่ย ประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับก็ยินดีด้วยเอาละต่อไปปัญหาและอุปสรรค นะครับดาวปัญหาและอุปสรรคเนี่ยก็คือนะก็ต้องบอกว่าดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเนี่ยเราจะเรียกว่าภพอริ นะครับอริไปอยู่ไหนก็ไปอยู่ในเมถุนนะเขาเรียกว่าอรินะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสหชะ นะครับตัวนี้ก็เป็นการบ่งบอกว่าเอาละนะครับมีเกณฑ์นะครับที่จะมีปัญหาต่างๆเข้ามากับเรื่องอะไรก็ปรากฏว่าเราตามดาวพระพุธไปซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับในราศีเมถุนเนี่ยก็ไปสถิตอยู่ในราศีนะครับกุมนะซึ่งในราศีกุมเนี่ยเราจะเรียกว่าภพพันธุนะครับปัญหาส่วนหนึ่งเลยที่เกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกหลายๆท่านก็คือเป็นในเรื่องของทัศนคติขององค์กรของบริษัทกฎระเบียบ นะครับแล้วก็ความหยุมหยิมความจุกจิกเกี่ยวเรื่องของบรรยากาศในที่ทำงานนะครับหรือมีปัญหาหยุมหยิมเกี่ยวกับเรื่องของที่บ้าน อะไรประมาณนี้ซึ่งมันส่งผลให้ทำให้บางครั้งมันหงุดหงิดนะครับบางครั้งมันมีปัญหานะครับทำให้เรามีความรู้สึกว่าเบื่อนะครับเซ็งก็ต้อง ด้วยความที่ดาวอังคารตอนนี้ก็ตกภพมรณะด้วยนะครับก็เป็นพิทุบาทก็เลยส่งผลให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยซึ่งดาวประจำตัวคือดาวอังคารอยู่แล้วเนี่ย ลำพังตกภพมรณะก็เบื่อพอแล้วนะครับปัญหาอุปสรรคก็เกี่ยวกับเรื่องของที่บ้านเกี่ยวเรื่องของที่ทำงานนะครับเกี่ยวกับในเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็เลยยิ่งเซ็งไปใหญ่นะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูซิว่า จะทำให้หายเบื่อหายเซ็งเนี่ยนะครับองค์พ่อแนะนำยังไงบ้างนะครับนะ โอเค54นะครับ นะดาว54นี่เป็นดาวต้องบอกว่าในบรรดา100ใบเนี่ย ดาว54นี่ถือว่าเป็นใบที่อุดมสมบูรณ์นะ5กับ4รวมกันเป็น9ก็เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของอะไรประมาณนี้นะโอเคนะครับคุณต้องมีเป้าหมายนะครับดูจากภาพนะครับนะหลับตามองดูมือเนี่ยนะมีเป้าหมายและมีแสงออกจากหน้าผากนิดหน่อยนะครับความหมายก็คือว่านะครับคุณต้องใช้สติปัญญานะครับในการพิจารณาถึงเหตุและผลกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น แน่นอนครับดาว5เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนั่นแหละ นะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ นะครับอันนี้ก็ไม่โอเคนะครับแล้วก็ดาวพระพุธท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภผล นะก็คือส่วนใหญ่แล้วปัญหาของเราเนี่ยมันเกิดจาก เรื่องขององค์กร บริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับหนึ่งเลยการปกครองคน นะครับบุคลากรนะครับคุณควรจะใช้เลข54ก็คือนะครับมีหลักเหตุผล นะครับการเจรจาหรือความรับผิดชอบหรือหน้าที่หรือกฎหรือระเบียบไปปกครองบุตรหลานลูกหลานนะครับหรือลูกน้องหรืออะไรประมาณนี้นะครับเพื่อที่นะครับเกี่ยวเรื่องของการงานถ้าเป็นลักษณะของการงานก็คือบอกแผนชัดเจนเกี่ยวเรื่องของการทำงานว่านะครับระบบงานเป็นอะไรยังไงว่ากันไปแต่คุยด้วยเหตุผลไม่ได้คุยด้วยอารมณ์นะเพราะดาว54เนี่ยไม่ได้ดาวทะเลาะนะครับนะถ้าเป็น34เงี้ยทะเลาะ นะครับแต่ว่าอันนี้เป็น54ก็คือด้วยเหตุผลด้วยตรรกะนะครับด้วยนโยบายบริษัทอะไรก็ว่ากันไปนะถ้าเป็นในลักษณะของจุกจิกภายในบ้านเราก็บอกความจำเป็นนะครับบางทีลูกหลานบุตรหลานอยากจะได้นู่นได้นี่นะครับเราก็บอกความจำเป็นอาจจะเป็นช่วงวัยยังไม่ถึงบางทีเด็กรักษาทรัพย์ตัวเองไม่อยู่หรือโตขึ้นมาหน่อยเราก็บอกความจำเป็นอะไรคือด้วยเหตุผลที่มีเหตุผลแล้วเราก็ต้องฟังความคิดเห็นของลูกหลานบุตรหลานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรที่เราพอทำได้ ไม่เหนือบ่ากว่าแรงเราก็สามารถ support ช่วยเหลือกันได้อะไรที่มันเกินตัวก็ต้องใช้เวลานะครับในการบอกกล่าวอะไรประมาณนี้นะครับนะแล้วก็หลักเกณฑ์คือมันเรื่องของเหตุผลบางคนยอมรับในเรื่องของเหตุผลได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเก่า นะครับที่เราทำมาแต่ถ้าเกิดว่านะครับบางคนปกครองบุตรหลานลูกหลานแล้วไม่สามารถใช้เหตุผลกับเขาได้เป็นเพราะว่าเราอาจจะรักเขามากจนเกินไปจนทำให้เขาเองเนี่ยนะครับไม่รักเราคำว่าไม่รักเราก็คือ ถ้าเขารักเราเขาจะเคารพเรา นะครับเขาจะฟังเรานะแต่ถ้าเกิดเขาจะดื้อแพ่งเอาอย่างเดียวนู่นนี่นั่นเราเป็นผู้ให้ตลอดอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้องปรับ mindset นะ เพราะถ้าเกิดคุณไม่ปรับ mindset เนี่ยผมบอกได้เลยว่า นะครับ ลำบากแน่นะครับตอนเด็กๆยังเป็นขนาดนี้แล้วถ้าเกิดโตขึ้นมานี่คุณไม่ต้องสืบเลยนะครับโดดเดี่ยวโอมโลมแน่นะครับถ้าเป็นอย่างนี้จะอยู่บ้านคนชราแน่นอนนะครับเพราะว่า ลูกไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่เห็นคุณค่าในตัวเรานะครับเป็นผู้รับอย่างเดียวแล้วก็ไม่คิดจะมีความเพื่อแผ่ นะครับให้คุณพ่อคุณแม่นะครับนะหรือถ้าเป็นหัวหน้าก็ไม่มีความเอื้อเฟื้อแผ่ให้หัวหน้าเนี่ยนะมันเกิดจากที่เราอบรมสั่งสอนเขามาตั้งกับเด็กตอนนี้ยังทันนะครับยังทันนะครับเอาหลักเหตุและผลนะครับเหมือนตามความหมายดาว5 4นะ เอาไปใช้นะครับนะเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงให้เลี้ยงเขาก็ต้องเลี้ยงแบบมีเหตุผลถ้าตามใจมากเนี่ยผมก็ประสบการณ์ผมดูดวงมาพอสมควรนะผมสังเกตเลยว่าคนที่ตามใจลูก นะครับในพื้นดวงอ่ะเขาก็จะมีดาวบอกอยู่มันเป็นกรรมเก่าเขาแล้วก็ทุกข์จริงๆนะครับทุกข์จริงๆนะครับนะปรับใหม่นะครับปรับใหม่แล้วชีวิตคุณจะโอเคขึ้นนะครับอ่ะโอเคยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะครับหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณา กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดสนใจที่จะดูดวงกับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ60 นาที500 บาทจำกัดนะครับวันละ1คนเท่านั้นนะครับใน1เดือนจะดูแค่30 ท่านถ้าท่านใดจองไม่ทันไม่เป็นไรครับก็ดูตามราคาปกติโตมาตอนนี้ก็ดูได้เลยนะครับแต่ราคาปกตินะอยู่ที่999 บาทใน60 นาทีนะครับผมพยายามเคลียร์คิวให้จบภายใน1วันนี้เลยนะครับอ่ะท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับได้รับการคลี่คลายนะครับหนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาได้ตามนะครับไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ